สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็ มีนกหนึ่งถิ่นนะครับผมที่ว่านิยมอย่างแพร่หลาย ทั่วประเทศไทยที่สุดนะตอนนี้นะครับผม ถิ่นนี้นะยกให้เป็นถิ่นที่ มีกันเกือบทุกคนนะครับผม อ่าเนื่องจากจำนวนนกที่เยอะนะครับผมนกป่านี้นะ อ่าจึงผมจึงยกให้เป็นผมว่าคนเลี้ยงกันเยอะที่สุดเลยนะตอนนี้นะครับผม นั่นก็คือนกป่าแพร่นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็เอา ข้อมูลนกกรงหัวจุกถิ่นป่าแพร่มาฝากเพื่อนๆกันนะครับผม อ่านกกรงหัวจุก ป่าแพร่นะครับผม เสียงไพเราะร้องเพลงไพเราะนะครับผมนกกรงหัวจุกป่าแพร่เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นกนะครับผมที่ได้รับความนิยมในการเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงเนื่องจากมี เสียงที่ไพเราะนะครับผมและก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะเสียงร้องของนกชนิดนี้นะครับผมอ่ามักจะดังกังวานและยาวนานทำให้หลายคนหลงไหลในเสียงของมันนะครับผมเป็นนกที่ว่าใจสู้และก็ระยะยาวนี่คือหัวใจอึดถึกทนนะครับผม เป็นนกที่เล่นนานมากนะครับผมและก็ร้องเสียงร้องกังวานของเขานะครับผม ดึงดูดให้ผู้คนที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกนะครับต้องหามาเลี้ยงกันให้ได้นะครับผมนกป่านี้เป็นนก ที่ดุนะครับผมและตอนนี้ก็ผมเชื่อนะครับผมว่าเป็นถิ่นป่าที่คนเลี้ยงมากที่สุดณตอนนี้นะอ่าและเป็นถิ่นที่ดีอีกหนึ่งถิ่นเลยนะครับผม ลักษณะลักษณะเด่นของนกกรงหัวจุกชำป่าแพร่นะครับผม มีรูปร่างมีขนาดกลางหัวโต มีขนสีดำสลับที่หัวและลำตัวส่วนบนนะครับผมส่วนท้องมีสีขาวหรือเหลืองอ่อนนะครับผมเสียงร้องมีเสียงร้องที่หลากหลายและ ซับซ้อนสามารถเลียนแบบเสียงสัตว์อื่นๆได้อย่างดีนะครับผมเป็นนกที่ว่าสมองดีนะ อ่า นิสัยนะครับผมเป็นนกที่ฉลาดช่างสังเกตและมีความขี้เล่นสูง อ่าถ้าใครได้ไปป่านี้ถือเป็นป่าที่ดี ต้นๆเหมือนกันนะครับผม อ่าการดูแลนกกรงหัวจุกชำป่าแพร่นะครับผมอาหารนะควรให้ที่หลากหลายเช่นเมล็ดพืชผลไม้และแมลงเพื่อให้ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนะ เราต้องดูแลให้ดีนะครับผลไม้ อาหารต้องสดนะครับผมเมล็ดพืชอะไรพวกนี้จะจะต้องเป็นสดที่ไม่ได้เก็บมา เป็นของค้างคืนหรือว่าของที่มีอายุ นานเกินไปเอามาให้นกกินมันก็ไม่ดีนะครับผม นกกรงหัวจุกชำป่าแพร่นี่คือตอนนี้นิยมกันมากนะครับผม เป็น ผมไม่เป็นอันดับหนึ่งในนกที่มากอยู่ตอนนี้ของนกกรงหัวจุกนะก็คือนกป่าแพร่นั่นเองนะครับผมซึ่งทุกคนก็มีกันเกือบทุกคนนะครับผมป่านี้นะ อ่าน้ำดื่มนะครับผมเราจะต้องเปลี่ยนน้ำให้สะอาดทุกวันนะ เพราะถ้าเพื่อนเพื่อนให้น้ำที่ไม่สะอาดไปน้ำที่นกมันกินนะมันมีแบคทีเรียพอวันถัดไปมันมากินต่อนะครับผมในแก้วน้ำมันเป็นแบคทีเรียนั้นแล้วก็กลับเข้าสู่ไปที่ตัวนก อ่าทีนี้ทำให้เชื้อโรคเชื้อโรคนะครับผม อ่ามันไปอยู่ในทางเดินหายใจนกมันไปอยู่ในลำไส้มันไปอยู่ในหลายๆนะเนี่ยเพื่อนๆไม่ได้ถ่ายพยาธิก็จะทำให้นกตายนะ นก สำคัญนะครับผมนกที่มันกินน้ำที่มันกินบ่อยๆน้ำลายมันลงนะครับผม ฝากถึงจุดนี้ไว้ด้วยนะที่เพื่อนๆบอกว่านกป่วยกันบ่อยก็น้ำไม่ค่อยเปลี่ยนไง อ่าลองไปเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ให้กินแต่ของสดใหม่นะครับผมขนาดกล้วยที่ผมย้ำตลอดนะถ้าเพื่อนๆไม่ดูให้ดีได้ อ่ากล้วยบ่มแก๊สไปนะครับผมก็นกตายเลยนะ อืมนกตัวมันเล็กโดนสารพิษไม่ได้ให้เราจำไว้ เท่านี้นะครับผมแล้วก็ อุปกรณ์นะควรทำความสะอาดทุกอย่างสม่ำเสมอเหมือนที่ผมย้ำไปตลอด นะครับผมอ่า ต่อนะครับผม อ่าปัญหาที่พบบ่อยในการเลี้ยงนกกรงหัวจุกชำป่าแพร่ นะครับผม โรคอาจจะเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสหรือปรสิต นั่นเองนะครับผม อ่าพวกนี้นะครับผมจะเป็นแบคทีเรียหรือไวรัสเป็นปรสิตมันติดมาได้ทั้งนั้นเลยนะครับผม อ่าเพราะฉะนั้นก็พยายามถ่ายพยาธิด้วยนะครับผมดูตัวนกด้วยนะก็ใช้ยาถ่ายพยาธิคนนั่นเองนะครับผม อ่าพฤติกรรมก้าวร้าวมากนะครับผมพฤติกรรมของนกไอ้ป่าแพร่เนี่ยครับผมก้าวร้าวจะดุเลยจะด้นนะครับผมสุดๆนะ คือก็หวงป่าก็หวงถิ่นก็หวงที่นั่นเองนะครับผม โดยเฉพาะนกกรงหัวจุกมาจากอื่นเขาจะดังนะเขาจะทุบเขาจะตีใส่เลย เป็นพฤติกรรมของนกกรงหัวจุกอยู่แล้วนะครับผม อ่า และต่อมานะครับผมก็ควรระวังในการเลี้ยงนกกรงหัวจุกป่าแพร่นะครับผมอ่าควรศึกษากฎหมายด้วยนะครับผมกับการเลี้ยงนกอย่าง เคร่งครัดนะเพราะนกกรงหัวจุกมันผิดกฎหมายนั่นเองเพราะมันอยู่ในพรบสัตว์ป่าคุ้มครองนะถ้าเพื่อนๆเลี้ยงก็ต้องมีใบอนุญาตนะครับผม เพราะถ้าไม่มีอาจจะโดนดำเนินคดีตามกฎหมายได้นะครับผมฟังไว้ด้วยนะ อ่าความรับผิดชอบนะ การเลี้ยงนกเป็นสัตว์เลี้ยงที่ต้องใช้ความรับผิดชอบสูงสูงมากนะ เพราะว่า เพื่อนๆจะต้องทำความสะอาดกรงตลอดนะเราอยู่สกปรกไม่ได้นะถูกไหม อ่าทีนี้เราก็ต้องหมั่นดูแลเอาใจใส่นะครับผมให้ นกอยู่ในสภาพที่ดีมีความสะอาดนะครับผม อ่าสวัสดิภาพของสัตว์นะเราควรดูแล อ่าให้นกมีความสุขนะครับผม ที่ดี อ่าประมาณนั้นนะ และอีกอย่างนะครับผมอ่าการฝึกฝนนะครับผม สามารถฝึกให้นกทำตามคำสั่งได้นะ อ่าเมื่อเราฝึกให้มันอ่าร้องตามเสียงเรียก ที่เราเรียกนะเราเรียกเมื่อไหร่มันร้องเราก็ฝึกให้อาหารให้นู่นให้นี่ให้นั่น อ่าเป็นการตอบแทนนะครับผมจะทำให้นกกรงหัวจุกมีความสุข กับเราไปด้วยนะครับผมอ่า การ พาไปตรวจสุขภาพก็ดีนะครับผมพาไปตรวจสุขภาพที่คลินิกกับหมออะไรแบบนี้นะ จะได้หมอจะได้ดูลักษณะ ขี้ดีไม่ดี เอ่ออาการมีปัญหาอะไรหรือเปล่านกป่วยนกอะไรมันก็ดีนะครับผมพาไปพบแพทย์นะ อ่าและสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเป็นนกกรงหัวจุก ป่าแพร่นั่นเองนะครับผมมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับผม อ่าข้อดีก็คือนกมันเก่งนะครับผมนกมากนะครับผม อ่าแต่ข้อเสียนะ มันยังไงอ่ะ ข้อเสียมันก็มีนะครับผม อ่าถ้าเราไม่เอาใจใส่ดีๆนะมันขี้น้อยใจเหมือนกันนะครับผมนกกรงหัวจุกป่านี้นะ แต่เก่งแน่นอนนะครับผมเละก็เชื่อว่ามีมากที่สุดนะ อ่า สำหรับที่มองหาอยู่นะให้เอาป่านี้ไปเลี้ยงได้นะครับผมเพราะว่ามีเยอะที่สุดเกือบเยอะที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับผมนกกรงหัวจุกป่าแพร่ อ่าของดีจากภาคเหนือนั่นเองนะครับผมเป็นนกไทยที่มีเยอะมีมากแล้วก็เก่งนะครับผม แต่เอามาเลี้ยงก็ดูแลเอาใจใส่ให้ดีนะครับผม อ่าต้องรอสักหน่อยนะเมื่อมันสู้เมื่อไหร่ก็บันเทิงเมื่อนั้นนะ ได้ฟังเสียงนู่นนี่นั่นนะครับผมเสียงดุดุ ดีๆร้องนะบางตัวก็เบิ้ลเยอะนะ มี เอฟ ซี ก็ทักเข้ามาบอกกันเยอะว่านกเบิ้ลนกโนเยอะนะป่าเพ่นะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ